กลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft กันอีกรอบหนึ่งนะครับผม วันนี้ผมได้ถ่ายไปแล้วอีกรอบหนึ่งละแล้วผมจะมาถ่ายอีกรอบ บอกสำหรับสรรพคุณของสิ่งนั้นๆนะฮะ โอเค มาดูที่ตรงนี้ก่อนเลยนะฮะโอเค อันนี้ก็คือห้องเผานะฮะ ห้องเผาจะมีของที่เผาได้นะ มีเตาเผามากมายนะ ต้องการนะภาพก็แหลกๆก็ดูแหลกๆไปนะ นี่ก็คือต้นไทก้านะ โอเคครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นแบบใกล้ๆได้ไหม นี่ก็จะเป็นต้นไม้ป่าทึบนะนี่ต้นไม้สีขาวนะโอ้ นี่คือต้นโอ๊กนะไปดูกันต่อเลย โอ้ สารคุณของอันนี้ก็คือไว้ตัดต้นไม้ไว้ใช้นะ สมบูรณ์มาก นี่คือสระว่ายน้ำเอาไว้ทำไมก็ไว้เพื่อสนุกแล้วแหละฮะ คือสมบูรณ์ของมันนะ โอ้อีกอย่างหนึ่งของสระว่ายน้ำของผมก็คือ ตกปลาได้นะ โอ้โห สรรพคุณสุดยอดอ่ะ นะมีเบ็ดตกปลานี่ก็คือฟาร์มสัตว์นะ จะมีทุกสัตว์ทุกชนิดที่ใช้ได้คือแกะหมู ไก่ วัวสรรพคุณก็คือแกะตัดขนมาทำเตียงนอนได้ ส่วนหมูฆ่ามันเพื่อล่าเอาเนื้อ วัวก็ฆ่าเนื้อ ไก่ก็ฆ่าเนื้อ แล้วขนไปทำธนูได้นะ สงสัยอันนี้ห้องอะไรห้องเก็บสมบัติ นี่ก็คือบล็อกสิ่งก่อสร้างนะ นี่ก็คือ อุปกรณ์ฮะ นี่ก็คือ อุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆนะฮะ นี่คืออาหารทั้ง 23 อย่างใน Minecraft นี่ก็คือ ของต่อสู้นะฮะ ซึ่งจะมีของทั่วไปนะฮะ นี่คือยานะผมใส่รวมก็เลยไม่ใส่ฮะ อันนี้ฟาร์มผมได้ทำการขยายนะให้มันกว้างขึ้นนะ ห้องนี้ก็คงอาจจะ สรรพคุณของอันนี้ก็คือ คงรู้กันแล้วล่ะครับ นี่คือห้องเก็บสมบัติก็คือไว้เก็บของทุกชิ้นนะที่เราหามาได้นะ อันนี้ก็คือห้อง enchant นะ สรรพคุณของมันคือสามารถ enchant ของได้ทุกชนิดนะ ส่วนเอวิลนะ สามารถแบบ ซ่อมแซมแล้วอะไรนะฮะเขาเรียกว่า แบบดอกไม้อ่ะ มันก็มีตีมีไฟได้นะ เห็นไหม มาชมบ้านของผมกันเลยนะผม บ้านสรรพคุณคือไว้หลบฝนหลบภัยได้นะ นี่ก็มีของทั่วไปนะ แล้วก็จะเป็นที่นอนเนี่ย โอ้ยในเฟซบุ๊กผมให้นะครับ แล้วก็ตกปลาก็ตกได้เลยนะ เดี๋ยว ผมจะคิดก่อนนะ สร้างอะไรดี เดี๋ยวถ้าภาพจะมุมสูงแล้วชื่อผมนะ คุณอ่านอ่ะตั้งไว้เพื่อทำไมก็เพื่อว่า แบบเป็นสัญลักษณ์ตัวเองอะชื่ออะไรก็ชื่ออาร์มแล้วก็ใส่ K ก็ใส่คุณไปด้วยก็ KWON ก็คุณอาร์มนี่คือรายการผมนะ PG ชาวคนเพจเกมอะคนเล่นเกมก็ เข้ามาทักผมได้ใน Facebook นะเดี๋ยวจะใส่ในทางdescription ทางด้านล่างนะแล้ว ถ้าใครอยากติดตามผลงานก็ไลค์ให้ผมด้วยนะอยากเป็น partner นะ ผมแบบยื่นข้อเสนอเลย1 วันต่อ1คลิป ผมก็ทำความจริงอะเดี๋ยวจะปิดเทอมแล้วก็จะอัพวันละ2คลิป เช้ากินข้าวเสร็จก็ทำตอนเที่ยงกินข้าวเสร็จสักบ่ายสองก็มาทำ นะนี่คือข้อเสนอผมยื่นให้คุณแล้วล่ะโอเคฮะ ก็ จะไม่มีอะไรบ้างแต่ดูว่าจะมุมสูงนี่นะมันจะสวยๆนะ นี่แล้วก็หน้าปากจะเป็นอย่างนี้นะ ผมจะบอกเลยฮะว่าถ้าใครมาดูบอลนะผมจะสวยมากเลยในตอนคืนฮะ ให้ก็ปรับทำเซ็ต1400เห็นไหมบ่อน้ำจะสวยมากเลยนะ งั้นผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามและชมครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ